ดาราชายลูกครึ่งหน้าหวานที่แฟนคลับหลงและรักในความน่ารักของเขา ก็ต้องยกให้เขา มาริโอ้ เมาเร่อ เรียกได้ว่าเป็นดาราชายพระเอกอันดับต้นเลยก็ว่าได้ เมื่อไม่นานมานี้ในงาน The New Era of Jeans ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว มาริโอก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องงานว่า ช่วงนี้เริ่มกลับมามีงานอีเวนต์อีกครั้ง หลังจากเงียบไปสักพัก และก็ไม่วายถูกถามถึงเรื่องความรัก มาริโอเลยเปิดใจพูดถึงเรื่องหัวใจให้แฟนคลับรู้พร้อมกัน แฟนสาวที่มาริโอพูดถึงก็เป็นใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือจันจิจันจิรา มาริโอยังบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คบกันมาเงียบๆ แต่คบกันมานานมากแล้ว ทุกคนเลยอยากรู้ว่าใครจีบใครก่อนนะ มาริโอก็ตอบว่าจริงๆ แล้วจันจิเป็นคนที่ทักมาก่อน แต่ถ้าหากตัวเองนั้นไม่รู้สึกชอบก็จะไม่คุยไม่ทักกลับ แต่มีใจให้จันจิอยู่ด้วยแหละ เลยตอบไปงานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับหุบยิ้มไม่ได้เลยดีใจไปตามๆกัน เปิดเผยขนาดนี้อีกไม่นานแฟนคลับคงจะได้เห็นทั้งคู่ออกงานร่วมกันแน่นอนค่ะ สวยหล่อขนาดนี้เชียร์สุดใจไปเลยค่ะ